ชีวิตนี้ขาดทุนแน่นอนถ้าไม่รู้ความลับในซูเราะห์ฟาติฮะห์ทุกท่านครับตะกี้ผมได้ละหมาดนะครับตอนนี้ผมเดินทางมาที่สุโขทัยผมได้ ละหมาดรวมแล้วก็อยู่ดีๆแวบหนึ่งในละหมาดนะครับซึ่ง ผมละหมาดอย่าง ค่อยๆอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์แล้วมันมีโองการหนึ่งนะครับในซูเราะห์ฟาติฮะห์ซึ่งซูเราะห์ฟาติฮะห์นี่ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่บท ขึ้นชื่อว่าเป็นแม่ของอัลกุรอานเลยนะครับอุมมุลกุรอาน แล้วก็ในซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ยจะมีโองการหนึ่งหรืออายะห์หนึ่งนะครับที่เขาเรียกว่าเป็นหัวใจของแม่ นั่นก็คืออียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอินทุกท่านครับใครก็ตามนะครับที่เกิดมาในชีวิตนี้แล้วไม่รู้ว่า ความหมายของคำว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอินหมายถึงอะไรผมบอกไว้เลยนะขาดทุนที่สุดในชีวิตเลยครับ เพราะว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอิน เป็นอายะห์หนึ่งที่เต็มไปด้วย ความหมายที่สรุป แล้ว ในประเด็นสำคัญของชีวิตมนุษย์กับการเกิดมาบนโลกใบนี้ครับ เพราะเราดูนะครับ ซูเราะห์ฟาติฮะห์คือแม่ของอัลกุรอาน ในขณะเดียวกันอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอิน คือหัวใจของแม่ครับหรือหัวใจของซูเราะห์ฟาติฮะห์ดังนั้นเกิดมาทั้งทีถ้าไม่รู้เรื่องนี้ผมบอกเลยขาดทุนมาก ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เราต้องเข้าใจอายะห์นี้เรามาดูความหมายกัน อียากะนะบุดูวะอียากะนัสตาอินสำหรับพระองค์เท่านั้นที่ฉันจะอิบาดะห์สำหรับพระองค์เท่านั้นที่ฉันจะขอความช่วยเหลือนี่คืออุลามะได้อธิบายว่านี่คือข้อสรุป ใจความสำคัญของการเกิดมาบนโลกใบนี้นั้นบนโลกใบนี้มีสองสิ่งนะครับนั่นก็คือเราจะต้องศรัทธาอิบาดะห์ต่อพระองค์เพียงผู้เดียวและเกิดอะไรขึ้นในชีวิตเราจะต้องขอความช่วยเหลือต่อพระองค์ไม่มีการตั้งภาคีใดๆทั้งสิ้นอายะห์นี้เป็นโองการหรือเขาเรียกว่าเตาฮีดอูลูฮียะห์นะครับเตาฮีดเกี่ยวกับการศรัทธาต่อพระองค์และเราจำเป็นที่ต้องเข้าใจเรื่องนี้และวิธีประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวันนะครับเวลาเราอ่านโองการนี้คือวันหนึ่งเราต้องละหมาด5เวลาใช่ไหมครับทุกรอกาตเนี่ยเราต้องอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์ตลอด ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เราอ่านซูเราะห์ฟาติฮะห์เนี่ย วันหนึ่งแสดงว่าเราอ่านไม่ต่ำกว่า17ครั้งใน5เวลาของการละหมาด ดังนั้นเราจะต้องอ่านมันอยู่ตลอดและเมื่อไหร่ที่เราอ่านคำว่าอียากะนะบุดูวะอียากะนัสตะอีน ให้เราเชื่อมโยงกับ everything ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตเลยว่าเรากำลังเผชิญกับอะไรให้เราเชื่อมโยงกับความรู้สึกที่เรามีต่อพระองค์ให้เราเชื่อมโยงทุกการงานของเราที่เราจะต้องขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์นั่นเองครับดังนั้นชีวิตของเราเนี่ยถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะเชื่อมโยงเรื่องนี้ได้นะ ผมบอกไว้เลยเราจะได้รับการเปลี่ยนแปลงอย่างมหาศาลในชีวิตเลยความหมายก็คือ ทุกครั้งที่เราละหมาดเราก็จะรู้สึกถึงความใกล้ชิดกับอัลลอฮ์อิยากะนะบุดูวะอิยากะนัสตะอีนเมื่อถึงโองการนี้ผมแนะนำนะครับให้เราอ่านช้าๆค่อยๆตระหนักรู้ถึงโองการนี้ อิยากะนะบุดูวะอิยากะนัสตะอีนสำหรับพระองค์เท่านั้นที่ฉันจะอิบาดะห์สำหรับพระองค์ที่ฉันจะขอความช่วยเหลือนะครับไม่มีการตั้งบาคีใดๆ Hanya kepada Allah saja yang kita nak ibadat, hanya kepada Allah saja yang kita nak minta pertolongan. ดังนั้นเมื่อไหร่ที่เรามีความรู้สึกแบบนี้ผมบอกไว้เลยว่า ชีวิตเราจะไม่มีอะไรเลยที่เราจะไม่ได้ในสิ่งที่เราปรารถนา และไม่มีอะไรเลยที่เราจะไม่ได้รับความคุ้มครองจากอัลลอฮ์ริซกีเราจะได้รับแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างการงานจะถูกตอบรับหมดเลย ฝากกดไลค์กดคอมเมนต์กดแชร์ครับคลิปนี้ส่งต่อให้กับใครหลายๆคนให้เขามาดูคลิปนี้เพื่อให้เขาได้ตระหนักรู้ว่าล่าฉันเกิดมาฉันไม่เคยสังเกตอายะห์นี้เลยล่าฉันเกิดมาฉันไม่เคยไปตระหนักรู้ไปศึกษาความหมายของอิยากะนะบุดูวะอิยากะนัสตะอีนบางคนอายุ30 40 50 60 70จะตายแล้วนะฮะก็ยังไม่เข้าใจความหมายของคำว่าอิยากะนะบุดูวะอิยากะนัสตะอีนดังนั้นแชร์มันออกไปครับเพื่อให้พวกเขาได้ตระหนักรู้และก็ได้อิงซอฟได้เอามาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเขาและเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงและเราได้ผลบุญอย่างมหาศาลที่ได้ปลดล็อกเรื่องนี้ให้กับผู้คนครับและผมทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อจะช่วยเหลือผู้คนเกี่ยวกับเรื่องนี้เช่นเดียวกันถ้าเกิดใครก็ตามนะครับที่อยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมคุณสามารถที่จะกดลิงก์ใต้โพสต์นี้เดี๋ยวจะมีทีมงานติดต่อกลับไปนะครับให้คุณลงทะเบียนเข้ามาเลยนะครับตอนนี้ผมสอนคอร์สฟรีให้คุณเรียนฟรีให้คำปรึกษาฟรีโดยเฉพาะคอร์สการเงินนะซึ่งตอนนี้มีคนเข้ามาเรียนลงทะเบียนเกือบ 3,000 คนเยอะมากตั้งแต่ผมทำคลิปออกมา แล้วก็ผมให้พวกเขาเรียนฟรีแล้วก็ตอนนี้ชีวิตของใครหลายๆคนได้รับการปลดล็อกการเงินจากคนที่ไม่มีริสกีพอมาเรียนผมบอกไว้เลยว่าหลายคนมาขอบคุณทีหลังแล้วก็เขารู้สึกว่าเมื่อก่อนหาเงินยากมากริสกีไม่ค่อยมีเลยแต่พอมาเรียนความรู้ด้านการเงินกับโค้ชซึ่งผมให้ความรู้ฟรีนะพอพวกเขาได้เรียนพอพวกเขาได้ขอคำปรึกษาจากผมเขารู้สึกว่าริสกีหาง่ายไม่เคยจับเงินหมื่นก็ได้จับไม่เคยได้จับเงินแสนเงินล้านพวกเขาก็ได้จับชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับขอบคุณครับ